BYD เปิดตัวบริษัทตัวแทนในไทย โหดแค่ไหน วันนี้มาดูกัน สวัสดีครับ ผมกันเรสซิ่งนะครับ วันนี้พาเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของรถ BYD ในประเทศไทยเรานะครับ วันนี้มีการประกาศตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการนะฮะ ต้องบอกว่าทันทีที่ประกาศออกมาเนี่ย ตลาดเดือดแบบสุดๆเลยนะครับ วันนี้จะพามาไล่เรียงว่าเดือดขนาดไหน เริ่มต้นจากที่ทางด้านของบริษัทเลเว่นะครับ ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการรถยี่ห้อ BYD ในประเทศไทยเรานะครับ จะมีบริษัทเลเว่นะฮะซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวแทนจำหน่ายใหญ่เลยนะครับในประเทศไทยเรา แล้วก็วันนี้นะฮะมีการเปิดตัว partner ต้องบอกว่าโอ้โหหลายเจ้าแบบมากๆนะครับ บริษัทเลเว่เนี่ยมีทางด้านของผู้บริหารนะครับ ต้องบอกว่าเป็นผู้บริหารยุคใหม่นะฮะวันนี้มีการพูดคุยหลายประเด็นนะครับ แบบโอ้โหต้องบอกว่าแต่ละประเด็นเนี่ยสุดๆจริงๆนะครับสำหรับเลเว่และเขามีการตั้งเป้าไว้ต้องบอกว่าเป้าเนี่ยการเรสซิ่งได้ยินนะฮะต้องบอกว่าอุทานเลยนะว่าสุดๆจริงๆนะครับ พามาเริ่มต้นนะฮะดูจากทางด้านของประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการสร้างโลกใหม่ วันนี้มีการเปิดตัว รถยนต์ก็จริงนะครับบริษัทรถยนต์นะฮะแต่ว่า feel แบบการเรสซิ่งรู้สึกเลยนะฮะว่าเหมือนทางด้านของการเปิดตัวของโทรศัพท์มือถือไปเลยนะฮะก็คือนำเสนอทางด้านของเทคโนโลยีใหม่ล้วนๆเลยนะครับ ก็คือรถยนต์นะครับเป็นพลังงานใหม่สร้างโลกใหม่เทคโนโลยีสูงที่ใช้งานได้จริงนะครับซึ่งเราก็เข้าใจได้นะครับว่าน่าจะเป็นรถ EV อย่างแน่นอนนะครับเพราะรถ BYD เนี่ยเขาจะเป็น EV ซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนเทคโนโลยีสูงนะครับเขาก็จะใช้งานเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่เอามาขายในรถยนต์ที่มาขายในประเทศไทยเรานะครับแล้วซึ่งจะใช้งานได้จริงนะฮะอย่างแน่นอนสำหรับทางด้านของรถ EV ในประเทศไทยเรานะครับโอ้โหคือ feel แบบเราไม่เคยเห็นนะครับการเปิดตัวรถยนต์เนี่ยแล้วมีอารมณ์แบบว่านำเสนอแต่เทคโนโลยีนะฮะสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วก็มาดูประเด็นถัดมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานต่างๆนะครับเขาจะใช้เป็น e-platform นะครับวันนี้ก็จะขออนุญาตพูดแบบคร่าวๆเท่านั้นนะครับ e-platform ก็คือทางด้านของตัวการผลิตรถยนต์ของเขานะครับแล้วก็ใช้ Super App นะครับในการที่จะควบคุมระบบนะครับในการที่จะนำเสนอต่างๆ partner ทั่วประเทศวันนี้มาให้เห็นแล้วนะครับว่ามี partner เยอะมากนะครับเพิ่มจุดชาร์จขึ้นอีก 1,000 จุดนะฮะโอ้โหเยอะจริงๆแล้วก็พัฒนาทางด้านของจุดชาร์จที่มีในบ้านนะครับ คือพยายามจะตอบโจทย์ทางด้านของตัวรถ EV เลยนะครับคือถ้าเกิดมีจุดด้อยจุดไหนนะครับเขาจะพยายามปิดให้เต็มที่เลยแล้วก็นำเสนอเทคโนโลยีที่เป็นตัวใหม่ๆนะครับต้องบอกว่าสุดจริงๆทีนี้มาถึงข้อถัดมานะฮะอันนี้ต้องบอกว่าทุกท่านร้องอุทานแน่นอนนะฮะ จะขึ้น top 5 นะฮะ top 5 ภายใน 5 ปีนี้นะครับเขาจะขึ้น top 5 นะฮะรถยนต์ไทย พัฒนาให้เป็นแบรนด์รถยนต์นะครับติด 1 ใน 5 ของรถยนต์ไทยนะครับโอ้โหต้องบอกว่าสุดๆจริงๆสำหรับเป้าหมายของทางด้านรถ BYD ในประเทศไทยเรานะครับ ต้องแจ้งเพื่อนสมาชิกแบบนี้นะครับถ้าบอกว่า top 5 ในประเทศไทยเนี่ยกันเรสซิ่งอนุมานแบบนี้เลยนะว่า top 5 ก็คือรถที่ขายดีนะฮะ5อันดับแรกของประเทศไทยเลยนะฮะวันนี้จะพามาไล่เรียงเลยนะครับว่าทางด้าน BYD เนี่ยจะขึ้นมาอยู่ top 5 เนี่ยมีแบรนด์ไหนมั่งนะครับที่ จะอยู่อันดับไหนนะฮะถ้า BYD ขึ้นมาอยู่อันดับ 5 นะฮะ พามาเริ่มต้นไล่เรียงก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าทางด้านของตัว top 4 อันดับแรกของประเทศไทยเนี่ยมียี่ห้อไหนมั่งนะครับ top 4 แบรนด์รถยนต์นะครับที่มียอดขายสูงสุดของปี 64 นะฮะก็คือปีที่แล้วเนี่ยมี Toyota นะครับมี Isuzu มี Honda แล้วก็ Mitsubishi นะครับซึ่งทั้ง 4 แบรนด์นี้นะฮะต้องบอกว่าโอ้โหขายแบบเยอะจริงๆนะฮะ Toyota เนี่ยเขามียอดขายแบบโหระดับ 200,000 คันเลยนะปีที่แล้วนะฮะ Isuzu ก็แสนปลายๆเลยนะครับส่วน Honda กับ Mitsu เนี่ยก็ไม่ธรรมดานะครับ ถ้าเกิดว่า BYD เนี่ยเป็น 5 อันดับแรกแน่นอนต้องอยู่ในกลุ่มรถกลุ่มนี้เลยนะฮะโอ้โหนี่เขาตั้งเป้าไว้สูงขนาดนั้นนะครับแล้วกันเรสซิ่งคาดว่านะถ้าเกิดว่าเขาเอา EV เนี่ยแล้วถ้าเกิดว่า Product นะครับโดนตาโดนใจคนไทยมีโอกาสเป็นไปได้สูงนะครับที่ยอดขายจะขึ้นมาติด1นะฮะใน 5 ของรถยนต์ประเทศไทยอย่างแน่นอนนะครับเราพามาดูอันดับถัดมาแล้วกันนะครับว่าเขาจะไปเบียดกับเจ้าไหนมั่ง มาดู 5-8 นะครับโอ้โหต้องบอกว่าอันดับ 5-8 นี่เบียดกันมันเลยนะฮะยอดขายแทบไม่ห่างกันเลยนะฮะ พามาดูที่อันดับ 5 ก่อนของปีที่แล้วนะครับก็คือ Mazda ทำยอดขายได้ที่ 35,384 คัน อันดับของ Mazda นี้นะฮะต้องบอกว่า BYD นะครับเขากำลังเล็งคุณอยู่นะว่าอย่างนั้นโอ้โหนี่คือภาษาวัยรุ่นเลยนะครับ คือ BYD เนี่ยถ้าจะอยู่ที่อันดับ 5 นะครับต้องมาแทน Mazda อย่างแน่นอนนะครับซึ่งมียอดขายที่ประมาณนะครับ 35,000 คันโดยประมาณนะครับโอ้โหนี่ต้องบอกว่า BYD เนี่ยเขาตั้งเป้าไว้แหมสูงจริงนะฮะระดับแบบ 5 ปีแล้วขึ้นมา 35,000 เลยเนี่ยต้องบอกว่านะฮะเขามี plan อะไรอยู่อย่างแน่นอนนะครับทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับยอดขายไม่ต่างกันสักเท่าไหร่เลยนะครับก็คือแบรนด์ Ford อยู่ที่อันดับ 6 นะครับอยู่ที่ 32,388 คันในปี 2564 นะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าทางด้านของแบรนด์ Ford เนี่ยเขามีจุดเด่นของเขาชัดเจนเลยนะฮะณปัจจุบันในประเทศไทยนะก็คือรถที่เป็นแพลตฟอร์มของรถกระบะนะครับเขาจะมีอยู่ขาย 2 รุ่นหลักๆนะครับของแบรนด์ Ford นะมีกระบะกับรถ PPV นะครับในประเทศไทยเราเลยนะฮะยอดขายก็ถือว่าสูงพอสมควรนะฮะ5 กับ 6 เนี่ยใกล้เคียงกันเลยว่าอย่างนั้นทีนี้พามาดูที่อันดับ 7 นะครับอันดับ 7 ก็ยอดไม่แตกต่างกันนะครับโอ้โหต้องบอกว่ากลุ่มนี้เขาซัดกันนัวจริง MG นะฮะ MG มียอดขายที่ 31,000 กับอีก 5 คันนะครับซึ่ง MG เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งนะครับที่มีฐานอยู่ที่ประเทศจีนนะครับแล้วก็ทางด้านประเทศไทยก็ถือว่าทำผลงานได้ดีนะครับแล้วคิดว่ามีบางส่วนนะฮะที่จะทำตลาดใกล้เคียงกับ BYD นะครับก็คือทางด้านของรถ EV ซึ่งทางด้านของปัจจุบันนี้นะ MG เองก็ทำยอดขายของรถกลุ่ม EV เนี่ยถือว่าดีแบบดีมากๆเลยนะครับ ทีนี้มาดูที่อันดับถัดมานะครับอยู่ที่อันดับ 8 ยอดขายแทบไม่แตกต่างกันเลยนะครับสำหรับอันดับ 8 ก็คือนิสสัน นิสสันทำยอดขายอยู่ที่ 29,696 คันในปี 2564 นะครับ นิสสันเองนะครับก็ตั้งท่าเหมือนกันนะครับที่จะนำเสนอเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับณปัจจุบันก็มี e-power มาให้เห็นแล้วนะฮะเขาคาดว่าน่าจะสร้างยอดขายได้สูงพอสมควรนะครับในปีนี้และปีถัดไปนะฮะ โอ้โหนี่ต้องบอกว่าระดับอันดับตั้งแต่อันดับ 5 ลงมาเนี่ยฮะแบบซัดกันมาแน่นอนถ้า BYD ประกาศว่าเขาจะขึ้นมาเป็นเบอร์ 5 ให้ได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวพามาไล่เรียงดูว่า BYD เนี่ยมีดีขนาดไหนนะครับถึงกล้าประกาศขึ้นมาอยู่ที่เบอร์ 5 ของประเทศไทยนะฮะ มาดูที่อันดับโลกนะครับปัจจุบันอยู่ที่อันดับ 1 ของโลกเลยนะครับโอ้โหใครจะไปคิดนะฮะ ยอดขายเนี่ยอยู่ที่มาฮะ 641,000 คันในครึ่งปีแรกของปี 65 นะครับโตขึ้นระดับ 300% ในครึ่งปีแรกนะครับโอ้โหคุณพระนะครับอันนี้คือยอดขายเนี่ยต้องบอกว่าเป็นยอดขายทั่วโลกนะครับระดับ 640,000 นะฮะไม่ธรรมดาจริงๆนะครับและซึ่งณปัจจุบันนะทางด้าน BYD เองเนี่ยเริ่มเปิดตลาดนะครับไปในหลายๆประเทศนะครับแต่เขายังเปิดตลาดได้แบบว่ายังไม่เท่าไหร่นะฮะต้องบอกว่ายังไปได้ไม่เท่าไหร่นะฮะขนาดไปไม่เท่าไหร่ยอดขายยังขนาดนี้นะฮะแล้วถ้าเกิดว่าเขาเปิดแบบเต็มตัวอีก5ปีเนี่ยจะขึ้นมาเป็นเบอร์ 5 ของไทยเนี่ยมีโอกาสเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะครับซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยเอื้อเต็มที่เลยนะฮะสำหรับรถ EV ใครก็ช่างนะเป็นรถ EV มานะปัจจุบันนี้นะฮะได้รับส่วนลดของแจกของแถมหนักแน่นอนนะครับ ทีนี้มาดูประเด็นถัดมานะครับ BYD อยู่ที่อันดับ 3 ของโลก อันดับ 3 ของโลกในแง่ของมูลค่าบริษัทนะครับปัจจุบันนะฮะมูลค่าบริษัทอยู่ที่ 127.23 พันล้านดอลลาร์นะครับอยู่ที่อันดับ 3 ของโลกตาม Tesla แล้วก็ Toyota เท่านั้นนะครับต้องขออภัยนะฮะตัวเลขเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นแบบ ใส่เลขศูนย์มาจะเลขศูนย์เยอะมากนะครับมูลค่าบริษัทจะสูงจริงนะครับ ซึ่งเขาตาม Tesla กับ Toyota เท่านั้นนะครับส่วนอันดับถัดมานะพวกแบรนด์อย่างขออนุญาตกล่าวถึงนะครับอย่าง Volkswagen อย่าง Ford อย่างอะไรก็แล้วแต่นะฮะที่เราคุ้นเคยเนี่ย BYD แซงมาหมดแล้วนะครับนี่ใช้เวลาครึ่งปีนี้นะฮะแซงเข้ามาแบบโอ้โหกระฉูดขึ้นมาสุดๆจริงๆนะครับถือว่าโตไวแบบสุดๆเลยนะครับ ทีนี้พามาพูดถึงประเด็นสุดท้ายนะครับของ BYD ในระดับโลกนะครับเขามีทิศทางนะฮะที่จะไป EV ล้วนๆนะฮะก็คือพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวเลยว่าอย่างนั้นนะครับ มุ่งเน้นที่เป็นรถยนต์ EV นะครับพัฒนานะฮะพลังงานทางเลือกใช้เทคโนโลยีสูงที่สามารถใช้งานได้จริงนะครับ ซึ่งณปัจจุบันนี้นะฮะต้องบอกว่าทางด้านของแบรนด์ BYD เนี่ยเขามีรถหลายแบบนะทั้ง Plug-in Hybrid ทั้งอะไรพวกนี้นะฮะแต่ก็จะเป็นรถพวก ขนส่งบรรทุกอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลเนี่ยณปัจจุบันนะครับก็เน้นไปในทางรถ EV นะครับซึ่งก็แสดงให้เห็นแล้วนะว่ายอดขายของรถ EV เนี่ยโตขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับแต่ส่วนใหญ่นะต้องแจ้งแบบนี้นะครับส่วนใหญ่ก็ยังเป็นอยู่ในประเทศจีนอยู่นะฮะแต่ประเทศจีนณปัจจุบันเราก็ทราบอยู่แล้วนะครับว่าโควต้าขายนอกประเทศอ่ะยังน้อยอยู่นะครับก็เป็นกลไกของเขาไปนะฮะคือผลิตขายในประเทศก็ยังจะไม่ทันอยู่แล้วนะครับ แต่เขาก็มองว่านะฮะในอนาคตก็จะไปเปิดตลาดอยู่หลายตลาดนะครับรวมถึงประเทศไทยเราด้วยนะครับก็มองว่าจะสร้างยอดขายได้อย่างมหาศาลเลยจากที่ทางด้านของประกาศสัมภาษณ์ไปนะฮะต้องบอกว่าสุดๆจริงๆเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยประเด็นถัดไปในคลิปถัดไปนะครับขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ